ครับสวัสดีครับพบกับผมครับดอยคนชัยนาทครับ ดักหนูนะครับวันนี้ นี่ครับวันนี้จะพาดัก ตรงนี้ครับ เลาะไปนู่นเลยครับเลาะไปนู่น เดี๋ยวไม่แน่จะนู่นด้วยแต่คันห้วยนะครับเหมือนเดิมครับคันห้วย ผมก็เพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับพองมหอย พอดีเดินดูหนูด้วยครับ พอมีนะครับ เอากลับติดมาเลย นี่ครับกลับ เหมือนเดิมครับ นี่เหมือนเดิมที่ใต้นะครับที่ใต้ หมายเหมือนเดิมครับคันห้วยเหมือนเดิม หมายคันห้วย แล้ววันนี้ร้อนด้วยครับโอ้โหเลยลงน้ำหางมหอยนะครับ นี่ครับดูหมายครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะดักไปนี่ครับ เลาะไปตรงป่าอ้อยย่อมๆนู่นนะครับแล้วก็ว่าจะกระโดดไปนู่นเลยตรงนู้นนะครับตรงต้นไม้นู้นนะครับ ไปครับเดี๋ยวลงไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ครับลงแล้วนะครับ ดูรอยตีนครับ ให้ยิบเลยครับรอยตีน แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะ มันเดินช่องไหน รอยตีนเยอะมากเลยครับยิบเลยอะโห เยอะจริง ไม่รู้เหม็นเน่าอะไรอีก รอยตีนเยอะ ไม่รู้ มันเดินช่องไหนครับ ครับ ขอดักก่อนครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ดักมาแล้วนะครับครับ ตอนเย็นๆเลยครับ ก็ นี่ครับดักไปนะครับ ทางนี้ แล้วก็เลาะ ไปนู่นเลยครับ เรามา ลุ้นกัน ตอนเช้าแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ หรือไม่ได้ครับไปครับไป ครับอรุณสวัสดิ์กันตอนเช้าครับ มาครับ เรามาลุ้นด้วยกันเลยครับ นี่ครับ อากาศตอนเช้าๆเลยครับครึ้มไปหมดเลยครับ ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยไป ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาหว่านแหเนี่ยครับ ในห้วยนี้ด้วย ไปครับไปลุ้นด้วยกันเลย ว่าจะมีหรือไม่มี อุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับแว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 บนะครับ นะ เอาครับ คันแรกเอาเลยครับ นี่ครับคันแรก มาครับคันแรก สวยสวยหมานหมานครับ ครับ คันต่อไปเลยครับ นี่รอยเขาดักไปแล้วนะครับ คันนี้ล่ะ อ้าวคันนี้ก็ติดนะครับ นี่ โอ้ ก่อนครับแกะก่อน นี่ครับคันนี้ก็ติดโอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับ ด้วยเหยื่อใต้ครับ อ๋อ สองแต้มแล้วครับ ไปครับ คันต่อไปเลย คันนี้ว่าไงอ้าวคันนี้ก็เอาแล้วครับ นี่ นี่ โอ้โห สุดครับ เหยื่อหาย โอ้นี่เมื่อวานใช้ข้าวโพดครับ โอ้โหข้าวโพดยังออกฤทธิ์นะครับ ใช้ได้ครับ คันต่อไปครับ คันต่อไปตรงไหนโอ้นู่น คันนู้นไม่เอาครับแต่นี้ รอยกินอ้อยครับสดๆเลย ก็ลืมครับ นี่ได้ดักว่าไม่รู้เลย นี่เมื่อคืนพลาดครับตรงนี้ไม่ได้ดัก ดูครับรอยกัด นะครับ ไม่รู้ว่าเราดักแค่นี้ ครับ ไปดูอีกที่เลยไป นี่ครับ ถึ <coughs> งแล้วนะครับ ไปดูอากาศครับ มาเรื่อยเลยครับ ครับลุ้นเลย น่าจะใช่นะ น่าจะแถวนี้ที่ดัก ก็ลืม นี่ผมลืมครับ ลืมจริงๆ ไม่รู้ว่าตรงไหนเลยเนี่ย แถวนี้ก็มีรอยกัดครับ ครับไปตามหากับด้วยกันเลยครับ อ๋อเจอแล้วครับ นี่ครับ ไม่มีตัวครับ ไปครับ คันต่อไปเลย ครับ ถึงแล้วนะครับ เราไปลุ้นด้วยกันเลยครับ กลับหายครับคันนี้ กลับหาย โอ้โห โอ้ท่านผู้ชม ใหญ่จริงครับ ใหญ่ใหญ่ โอ้ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมดูครับ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ครับนี่ นี่ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงครับ ไปครับ ไปดูคันต่อไปเลย ครับ คันต่อไปเลย แดดเริ่มออกแล้วครับผม คันนี้ ไม่ได้ดักปะเนี่ย รอยแหวกแต่สงสัยไม่ได้ดัก จะหลงก็ไอ้ตรงนี้แหละครับ แหวกมั่วๆนะครับ วานครับ ไปเช็ค หล่นหาย ไม่ติดครับ ไว้นี่ก่อน เอานี้ นี่ผมดักนะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยสายตึงๆครับ สายตึงๆ โอ้ติดครับ ติดติดติด โอ้ ตัวสวยอยู่ครับ นี่ โอ้ โอ้เมื่อวานใช้หอยนะครับ คันนี้ใช้หอย หอยก็เอาเรื่องแล้วครับ <coughs> คันนี้น่าจะไม่เอาครับ ไม่ติดครับคันนี้ เหมือนหนูติดตอน นี่ครับค่อนแจ้งนะครับ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะ ไปครับไปดูคันต่อไปเลยครับ คันนี้เอ้า คันนี้กลับลั่นครับ เอาไหนละกลับ เจอแต่อะไร เจอเหล็กด้วยครับ เหล็กอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ จะไปขายเลยครับ โอ้ติดครับนี่นี่นี่ อยู่ข้างในนู่นครับติดติด เนี่ย อ้าว ติดครับ เมื่อวานใช้หอยครับนี่ อันนี้ได้ดักไหม ไม่ได้ดักแต่ ที่แหวกไว้นะครับ ออกทั้งนั้นเลยครับหนู โอ้ย หนามที่ หนาม นี่ครับมายลาบยักษ์เนี่ย สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมว่าน่าจะครบนะ เดี๋ยวไปนับที่รถเลยครับ ไปนับแต้มเลย ไปครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ ใหญ่จริงครับ บิ๊กบิ๊กเลย ลองมาตัวนี้ สุดครับ ไปครับ เดี๋ยวไปนับกันที่รถเลย ไป ครับ มานับด้วยกันเลยครับ ยังร้อนครับ นับเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครับ หกตัว นี่ครับ หกตัว เมื่อวานดักไปประมาณ 11 หลังนะครับ ครับ 11 หลัง 11 หลังได้หกตัวนี่ก็ถือว่าพอได้นะครับ พอได้แกงครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ สดๆ เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงห้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ชายห้วย นี่ หมายชายห้วย คลิปนี้ครับ ถ้าชอบครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมด้วยครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ